สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามสำหรับคนที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับแล้วก็ไปดูแลรักษามาหลายวิธีการแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดึงหลังฝังเข็มกายภาพนะครับยืดกระดูกนะครับหรือว่ากินยาแก้ปวดแก้อักเสบก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราไปกินสารอาหาร หรือว่าอาหารเสริมต่างๆนานาเนาะแล้วมันไม่ดีขึ้น มันเป็นเพราะว่าเราอะครับรักษาไม่ได้ตรงจุดซะทีเดียวนะครับโรคนี้ถ้าเราจะฟื้นฟูให้เห็นผล เราต้องฟื้นฟูสองเรื่องสองเรื่องนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจเลยเรื่องแรกนะครับหมอนรองกระดูกเราเสื่อมเราต้องมีการฟื้นฟูหมอนรองกระดูกให้มันสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าหมอนรองกระดูกเราเนี่ยนะครับมันเกิดจากสารธรรมชาติตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอนไดรตินเพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับรับประทานสารอาหารที่มีคอนไดรตินมากๆเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนให้เราได้อย่างที่สองนะครับเราจะต้องมีการฟื้นฟูตัวเส้นประสาทที่มันเสียหายแล้วก็อักเสบอยู่นะครับจากการโดนกดทับเป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเราฟื้นฟูสองอย่างนี้ได้ทั้งกระดูกแล้วก็เส้นประสาทด้วยอาการเราจะดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรกแน่นอนครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับคำปรึกษานะครับในการดูแลฟื้นฟูนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้นะครับในการให้คำปรึกษาฟรีสามารถฝากเบอร์โทรไว้หลังจากที่ฟังคลิปนี้จบได้เลยนะครับ